ไม่ได้เห็นหยัง
อ้าว
<laughs>
สวัสดีค่ะทุกคนเราพบกับช่องตอต้น ชาแนลนะคะภาษาเนี่ยว่าซึ่ง คุณอีพาอีพาไปใจมาจับให้แน่ ประกอบอะไรเนี่ย
วันนี้จะพาน้าเดียมาต่อยบักตองพี่น้อง
ทุกคน ว้าย ตื่นบด งานเขาไม่เห็นกูไหว
เขาจะเฮ็ดเมนูหยัง
ตำแบบตองนะคะ
ตำตอง นี่คือ มะตองในสวนของเราใส่มะนาวบ่เอาผสมไม่ผสมไหม
มันต้องแข็งแข็งด้วยค่ะ
มะนาวบ่นี่
เฮ้ยอันนี้มะนาว
เฮาบ่ได้ต่อยเด้เฮาเก็บเอามันก็ได้หลายล่ะ
เขาขี้ขานเนาะ
เดี๋ยวเฮาต้องไปปาดเบิ่ง ไหนเก็บมาเอาเอาโยนถิ่มเลยบ่
แข็งแข็ง ต้องแข็งแข็ง
นี่มันแข็งอยู่เอาระวัง
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวหนูที่สอนวิธีการปอกบักเจ้าที่ถูกต้องเด้อทุกคน
นี่เขาเก็บมาร่วมกันก่อนเอาจากสามสี่หน่วย
นี่
อย่าเพิ่งทุบ
เขาเขาปอกกินกันต้องซี่อืม
<laughs>
มัวไทยทุกคน
เอา เอา
เสียวให้มันได้
อืม อืม
ที่เป็นเจปีเหมือนกันทุกคน
อืม อืมเจฟิล์มได้เห็นแน่นี่บ่
เออ
เออสมบ่
เออ
เนี่ยเออสมบ่
เจ็บมือ โอ้ย
เอามานี่เบิ่งเตียนให้
กูดี กูดีกินแล้ว
ที่กล้องให้เพื่อน
นี่เด้อทุกคน เขาพากันต่อกันจังสิ
นี่ไง
แตกแล้วสิกิน
มันเน่าหรือเปล่า เน่าไหม
เน่า
มันเน่า
ทุกคนมันเน่า
เพราะว่ามันมันเหี่ยมาโดนเอาถิ่ม เดี๋ยวพออยู่ตัวอย่าง
นี่สิปีนแบบไปปีนไปเก็บ ไปหมดขันเอ้ยหมดหมดหมดอันหมดดำนะ
มันสิตก นี่พี่น้องต้นบกตองบกสูงหนึ่งปุ่นนะ
แบบสูงด้วยค่ะอีพวกเขาสิมาต่อย
สูงมาก เดี๋ยวเขามาเบิ่งน้ำกันว่าเขาติด
สิรอดมานี่ไตนี่
นี่เดี๋ยว อันนั้นมันน่าเดี๋ยวเห็นบ่
เห็น เออโอ๊ย
ระวังมันเหียเส้นผากเจ้าของเนาะ
พอกินล่ะทุกคน ไม่ได้กินดอกลูกตอยนี่สิปีคุณเราต้องสิได้กิน
ได้ นี่เดี๋ยวได้ละสองหน่วยนี่หน่วยใหญ่
ไม่หนูจะเอาต้องให้ปลาก่อน นี่ก็นี่แข็ง
เอามาร่วมกันเบิ่งเอามาร่วมกันไว้
แข็ง
เดี๋ยวเขาจะพาไปตำหมักตองนะพี่น้อง
น่าจีไปตามแบบตอง นี่อะไรก็ได้อยู่
อืม
เจ็บหลายเลยถูกคนเออลืมแนะนำมันนี่ นี่ก็คือคุณคำคูณ
ไหน
คุณซับประหลาดเฮ้ยบแมน
เว้ย คือผ้าพระต้นมนแท้
นี่เป็น
ให้เดี๋ยวอย่าไปไก่มันแห้งเด้อ
เรื่อย
มันจะออกลูกล่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ขยับออกมา
What's his name? โอ้บแมนเหรอ
น้องคำคูณพี่น้อง
เฮ้ยหนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
นั่งจะออกลูกมืออื่นมือเฮือนี่ล่ะ
บ่ได้ทุกคน
นี่ยังมันเน่าบอก
อืม มีกล่องมันขี่น้ำ เอ๊ะ
ให้เดี๋ยวอย่าไปไก่มัน
ไม่ได้ไปไกลทุกคน
มาพี่ มาเก็บบักตองพี่
นี่สิเอาสิเอาโอ้ยตอกไปแล้ว
ใส่
อือหือตอกตั้งร้อนตั้งนานมันเนาะ
บีเบิ้ง
ว่าได้กินแล้วทุกคน ขอจับกันก่อน คือตอนนั้นน่ะ กล้วยของเฮามัน มันท้องแบบใหญ่แห้งเลย
อืม
โอ้ย โอ้ย
อืม
สิได้กินบ่มื้อนี้ เออ โอ้ยมันใหญ่กะตอกยาก บ่แพ้ กัน
อืมเอา เก็บมาไหม เออ
โอ้ย ทุกคนเราแล้วเล่นยังกันดิ
เอา ได้บ่
อือได้ละ
บีเบิ้ง สุกหรือไม่สุก เน่าหรือไม่เน่า
เน่าค่ะทุกคน
เน่าเบิด
สิได้กินดีปะล่ะมื้อนี้
มันเน่าเบิดหน่อยมันแข็งบ่ใส่เอามันนี่มันจับมันก่อน นี่มันเน่าคือกันนี่ นี่เป็นหน่อยหน่อยมันอ่อนๆมันจะเน่ามันต้องหน่วยตกลงมาใหม่ๆเพราะว่าต้นมันสูงเขาปีนบ่ได้นะพี่น้อง ต้นอยู่
ทุกคน
ข้างบ้านครับ
มีมือหนึ่งแล้วห้ามเขามาเล่นบักหลี่กัน
ใส่มาเพื่อต้นจับมันก่อน
บ้านนี้เนาะ
เพราะนี่ก็มันจะเน่า
บ้านนี้บ้านนี้
มันฉ่ำเบื่อซื้อ
หนูเก็บบักตองได้หนูก็มาตีเลย ตีกินบ้านนี้มีคนหนึ่งขึ้นไปกินนั่งต้นไม้ มันโมโหตัว
เป็นหยัง
มันกินต้องไม่นอน
แย่
อุ้ย มากินล่ะ
ไปเก็บ
เขาเจอแล้วเขาเจอแล้ว
เก็บเอาไป ไปฝานเอาเดี๋ยวพอตุนผ้าฝาน
หน่วยนี่ตุ๊กมาใหม่
อืม นี่ได้ซีน้อยพี่น้อง
ว่างหันเพราะว่านู้นแม่บางขวยนู้นได้ยิน
ผ่านต่อย ไหนมาดูหน่อย
มีหมองกินมาได้อยู่หน่องหนึ่ง
เป็นหยังนี่
ไป
นี่ได้ห้าลูกจ้ะ
กินแล้ว
โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่ง
รองเท้าคิตตี้ เดี๋ยวห้ามาเบิ่งตอนตำกันเลยเดี๋ยวไปหอดขั่วกันเด้อทุกคน
เดี๋ยวตำเฮาสิตำคลิปหน้า
ตำคลิปนี่แหละ
คลิปนี้มันยาวแล้ว
บอห้าสิตามคลิปนี้
เฮาสิถ่ายเป็นอีกคลิปหนึ่งคลิปแยกให้พี่น้องเบิ่ง การตำและก็การกินของเฮา
ให้มาคลิปนี้ก็บ๊ายบายเด้อทุกคน สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามเออกดติดตามให้ด้วยนะ ขออภัยเมื่อกี้ทำผิด งั้นบ๊ายบายเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำคลิปหน้าให้ดูกันเลยเดี๋ยวเก็บไปกันก่อนปะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง
ครับ ควรกินไปเปล่าบอกต้องอ่ะ บรรยากาศ โอ้